สวัสดีครับ ไปชมพระสมเด็จวัดระฆังครับ อันนี้พิมพ์ใหญ่ครับ อันนี้เก็บไว้นาน ท่านชมฮะเส้นทึมเนี่ย ท่านจะโยเข้ามาเนี่ยฮะ เนี่ยครับ ด้านนี้ก็จะชิดขอบ พระเกศท่านฮะ จะทะลุซุ้ม พระพักตร์เนี่ยฮะ จะกลม ส่วนนี้ก็จะมีหู หูติด ซอกแขนด้านนี้ครับ นี่นะฮะ ด้านนี้จะสูงและลึกกว่า ซอกแขนด้านขวา ท่านชมฮะ ฐานชั้นล่างท่านฮะ และฐานสิงห์นะสวยงามมากครับ เนี่ยฮะ เนี่ย ตรงนี้จะสูงกว่าตรงนี้ และอันนี้สูงกว่านี้ครับ ครับ เนี่ยเดิมด้านหลัง นี่ฮะ ด้านหลังท่าน ครับ เนี่ยฮะ มีรอยปริ รอยแยก รอยอะไรต่างๆเนี่ย จะเห็นมีรอยปรินี่ฮะ เนี่ย รอยปริ เนี่ยครับ เอาไปดูขยายหน่อย ดูขยายกันหน่อย ดูเนื้อที่ขยายนะครับ เนี่ย นี่เนื้อจะค่อนข้างละเอียดฮะ เนี่ย เนื้อละเอียดครับ สวยงามครับ ครับ ดูด้านหลัง เนี่ย ครับ มีรอยลานแล้วก็มีรอยเน่าฮะ รอยเน่าฮะ รอยจ้ำๆต่างๆครับ เนี่ยฮะ โอเคครับ ครับ โอเคครับ พิมพ์นี้ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ